มะม่วงหิมพานต์สูตรโบราณเผาติดเปลือก หอมหวานด้วยรสธรรมชาติ กรอบมันทานเพลินเกินห้ามใจ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ขนาด สามร้อย กรัม พิเศษตอนนี้ สามห่อเพียง ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท แถมส่งฟรีไปเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทิศทางไทยเกาะติดสถานการณ์โควิดค่ะ มาพบกับดิฉันรุ่งเพชรแซ่เบ๊ค่ะ วันอังคารนะคะที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามตัวเลขสถานการณ์โควิดวันนี้กันค่ะ สำหรับตัวเลขของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ ประจำวันนี้ยอดผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ รายค่ะ ก็ยังอยู่ในตัวเลขที่ค่อนข้างสูงอยู่นะคะตอนนี้ผู้ป่วยที่หายกลับบ้านแล้วค่ะ ก็ยังคงมียอดนะคะที่อยู่หลักหมื่นนะคะ ต่อเนื่องนะคะ ติดมากก็หายมากนะคะ เป็นสัดส่วนที่สอดรับกัน วันนี้หายป่วยกลับบ้านแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด รายค่ะ ส่วนสัดส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสาม รายค่ะ จากตัวเลขของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ติดเชื้อรายใหม่อย่างต่อเนื่องที่หลัก สองหมื่น คนต่อวันนะคะ ทำให้ตอนนี้ค่ะในกล่องสีฟ้าด้านล่างมีจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ สะสมอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า รายด้วยกันค่ะ ส่วนตัวเลขผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะคะ ก็มีสัดส่วนเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน วันนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ รายค่ะ แล้วก็สัดส่วนตัวเลขของผู้ป่วยที่ใช้เครื่องช่วยหายใจขณะนี้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ ราย ก็เพิ่มมาประมาณสักหลักร้อยได้นะคะ ตอนนี้ก็มาดูทั่วโลกกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมว่าสัดส่วนตัวเลขของทั่วโลกเป็นอย่างไรกันบ้าง ขนาดไทยยังอยู่ สองหมื่น แล้วดูสิประเทศอื่นๆเนี่ยมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นตามหรือเปล่าค่ะ ตอนนี้นะคะทางด้านของสบคเองก็มีการปรับนะคะในส่วนของตารางใหม่มาก็เป็นสัปดาห์แล้วนะคะ ก็มีการรายงานเป็นระยะของ เจ็ด วันนะคะ เจ็ด วันต่อประชากร หนึ่ง ล้านคนนะคะ ก็มีการอธิบายสัดส่วนแต่ละช่องเอาไว้ ตอนนี้ค่ะมีการปรับนะคะประเทศกันใหม่ ลำดับก็มีการขยับกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดยังคงใช้ตารางเก่าแบบเป็นการรายงาน ต่อวันเลยเนี่ยเราก็คงอยู่หลักที่ประมาณ สามสิบ กว่าเหมือนเดิมนะคะ แต่พอมีการปรับปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้ ลำดับของประเทศไทยเราเนี่ยขึ้นด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียว ประเทศอื่นก็ขึ้นตามด้วยเช่นกันนะคะ อย่างตอนนี้ค่ะอันดับหนึ่งนะคะ ก็เป็นทางด้านของเยอรมนีค่ะ รองลงมาก็จะเป็นทางด้านของเกาหลีใต้ตามมาด้วยรัสเซียบราซิลตุรกีแล้วก็ญี่ปุ่นเวียดนามนะคะ จากสหรัฐเนี่ยถ้าเกิดนับเอาจำนวนตัวเลขผู้ป่วยสะสมมากที่สุดเนี่ยยังไงเขาก็ต้องขึ้นอยู่อันดับหนึ่งนะคะแต่พอมีการปรับใหม่กันปุ๊บเนี่ยก็ตอนนี้มาอยู่ลำดับที่แปดตามมาด้วยทางด้านของฝรั่งเศสแล้วก็อินโดนีเซีย ส่วนประเทศไทยเราค่ะตอนนี้อยู่ลำดับที่สิบเจ็ดนะคะของโลก ประเทศที่ต่อเราตอนนี้ก็เป็นทางด้านของอังกฤษอันนี้สัดส่วนก็จะเป็นแบบนี้สังเกตว่าประเทศในฝั่งทวีปเอเชีย มีหลายประเทศที่ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ลำดับต้นๆค่อนข้างเยอะหลายประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเกาหลีใต้ก็ดีนะคะญี่ปุ่น เวียดนามอินโดนีเซียนะคะที่ก็มีการขยับขึ้นไปอย่างมาเลเซียเนี่ยก็อยู่อันดับที่สิบสามมานะคะจีนก็มาอยู่อันดับที่สิบห้าก็เรียกว่าภูมิภาคในฝั่งของทวีปเอเชียตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขาขึ้นในหลายๆประเทศส่วนทางทางด้านของฝั่งโซนยุโรปเนี่ย ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงขาลงหลายประเทศแล้วนะคะหลายประเทศก็เหมือนไปขึ้นไปถึงจุดพีคแล้วอย่างที่เราเคยเน้นย้ำนะคะพอถึงจุดพีคปุ๊บเขาก็อยู่ในช่วงของขาลงแล้วก็อีกหน่อยเจ้าโควิดเนี่ยก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นของพวกเขาไปหลายประเทศก็เริ่มมีการเปิดมาตรการกันละที่อยู่ในพื้นที่เปิดโล่งเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะเพราะว่าเขามีค่านิยมที่ค่อนข้างจะต่างจากบ้านเราก็คือใครที่ใส่หน้ากากอนามัยคือเป็นคนป่วยคนที่มีสุขภาพไม่ดีนะคะเขาก็ไม่ค่อยอยากจะใส่กันเพราะว่าอยากจะเป็นคนที่ดูแข็งแรงไม่ใช่เป็นคนที่ดูอ่อนแอนั่นเองแต่ก็ยังมีมาตรการที่เข้มงวดในจุดที่แบบมีความแออัดเช่นการจะต้องขึ้น รถของขนส่งมวลชนอะไรประมาณนี้อยู่ในสถานที่อันนี้ก็ยังคงมีมาตรการเข้มงวดในการที่จะให้ใส่หน้ากากป้องกันกันอยู่นะคะ คราวนี้ค่ะมาดูในประเทศกันต่อนะคะมาดูซิว่าตอนนี้ประเทศไทยของเรามีจังหวัดอะไรที่มีจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เยอะๆกันบ้างนะคะมาดูราย สิบห้า จังหวัดกันเลยค่ะ ในตารางที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะสังเกตว่ากรุงเทพมหานครก็ยังคงเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่นะคะโดยรวมก็ยังมีสัดส่วนตัวเลขที่สูงขึ้นแต่ว่าถ้าดูแบบเป็นภาพรวมเลยนะคะไล่มาเลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็จนมาถึงณปัจจุบันนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีตัวเลขสีเขียวเนี่ยปรากฏอยู่ในตารางนะคะ ก็มีทั้งติดต่อกันสองวันแล้วก็มีเพิ่มมาอีกบ้างเล็กน้อยนะคะแล้วก็มีสีเขียวแสดงให้เห็นว่าสัดส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานครถ้าดูในระยะต้นๆตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมายังคงเป็นสีแดงค่อนข้างเยอะแต่หลังๆมานี่นะคะคุณผู้ชมสังเกตมันจะเป็นสีเขียวก็คือว่ามีสัดส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีสัดส่วนที่ลดลงนั่นเองนะคะก็ตอนนี้อยู่หลักที่ สอง พันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง นะคะเฉพาะวันนี้ก็ไม่ถึง สามพัน ก่อนหน้านี้ สามพัน มาโดยตลอดส่วนทางด้านของจังหวัดสมุทรปราการก็มีทิศทางใกล้เคียงกันค่ะคุณผู้ชม นะคะมีสัดส่วนตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ที่ก็ลดลงเช่นเดียวกัน ชลบุรีก็เช่นเดียวกันนะคะลดลงเช่นเดียวกันนนทบุรีนะคะแต่ว่านนทบุรีเนี่ยถ้าดูจากตารางก็จะมีสัดส่วนที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะจากแต่ก่อนอยู่หลักประมาณสักเจ็ดร้อย แปดร้อยนะคะก็มีกระโดดขึ้นมาเป็นหลักพันนะคะอย่างล่าสุด ยี่สิบแปด กับวันที่หนึ่งมีนาคมก็หลักพันติดต่อกันสองวันเลย ถัดมาเป็นภูเก็ตค่ะก็กลุ่มภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะเป็นจุดนำร่องในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็เป็นจังหวัดนำร่องด้านการท่องเที่ยวสัดส่วนตัวเลขค่อนข้างอยู่ในระยะที่ทรงๆนะคะค่อนข้างที่จะคงที่ก็อยู่หลักประมาณหกร้อยอะไรเงี้ยค่ะหกร้อยหน่อยๆหกร้อยกว่าๆโดยประมาณ ต่อมาค่ะนครศรีธรรมราชภาคใต้นะคะก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ก็มีสัดส่วนตัวเลขที่ก็ถือว่าลดลงแล้วนะจากที่วันที่ยี่สิบเจ็ดอยู่ประมาณหลักพันก็กลับมาอยู่หลักเก้าร้อยแล้วก็มีเจ็ดร้อยล่าสุดนะคะก็ถือว่าสัดส่วนลดลงเช่นเดียวกันนครราชสีมาก็ลดลงนะคะปทุมธานีก็มีสัดส่วนลดลงขอนแก่นก็มีสัดส่วนลดลงสมุทรสาครนะคะก็ลดลงเช่นเดียวกันอุบลราชธานีค่ะก็มีสัดส่วนที่ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะคุณผู้ชมไม่ได้พุ่งพรวดแล้วนะคะไม่ได้พุ่งพรวดแล้วนะอ่ะก็ถือว่าอยู่ในระยะที่แบบทรงๆถัดมาก็เป็นนครปฐมนะคะก็ลดลงเช่นเดียวกันระยองค่ะก็ถือว่าทรงๆราชบุรีก็ทรงๆนะคะแล้วก็เชียงใหม่ก็ทรงๆเช่นกันนะคะตอนนี้ถ้าที่ดูน่าเป็นห่วงก็คงจะเป็นจังหวัดนนทบุรีนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าก็ หลักพันติดต่อกันมาสองวันแล้วค่ะใครอยู่ในพื้นที่ตามนี้ก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชมก็การอย่าตกกันค่ะ ต่อมาค่ะคุณผู้ชมมีข่าวมาประชาสัมพันธ์กันนะคะก็วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะของมาตรการที่มีการออกมากับมาตรการที่ชื่อว่า เจอแจกจบนะคะที่เราก็เคยได้มีการอธิบายไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่ามาตรการเจอแจกจบคืออะไรนะคะเจอก็คือตรวจพบว่าเจอโควิดนะคะพอตรวจพบว่าพบว่าเจอปุ๊บเนี่ยก็จะมีการแจก แจกนั่นก็คือแจกยารักษานั่นเองนะคะก็จะแบ่งชุดการรักษาออกเป็นยาเป็นชุดๆไปนะคะก็จะให้ไปตามที่แพทย์วินิจฉัยนะคะตามอาการของโรคเลยแพทย์ก็จะมีการจัดยาให้แล้วก็แจกนะคะเพื่อให้กลับไป รักษานะคะบางคนก็คือแจกเนี่ยคือไม่ได้อยู่โรงพยาบาลคุณก็ต้องนำยาชุดนี้กลับไปรักษาที่บ้านของตัวเองหรือว่าไปในจุดกักตัวต่างๆของตัวเองแบบนี้นะคะมันก็จะสู่สเต็ปต่อไปก็คือจบนั่นเองนะคะก็คือพอเอาไปรักษาที่บ้านทานยาครบตามที่คุณหมอสั่งตามที่คุณหมอวินิจฉัยมีการตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าเชื้อหมดหรือยังก็ถ้าหมดแล้วไม่มีโรคแล้วก็จบนะคะก็เป็นคอนเซปต์นี่แหละเจอแจกจบนะคะวันนี้นำร่องเป็นวันแรกนะคะ เรื่องนี้ค่ะทางด้านของนายแพทย์นะคะเกียรติภูมิวงศ์รจิตค่ะปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขก็มีการเตรียมแผนในเรื่องของการบริหารจัดการให้กับโรคโควิดเนี่ยออกจากการเป็นโรคระบาดไปสู่การเป็นโรคติดต่อทั่วไปหรือว่าเป็นโรคประจำถิ่นนะคะก็คือการที่จะ ให้เหมือนโรคมันเนี่ยมันไม่ได้มีความรุนแรงเหมือนเดลต้าแล้วนะคะโอมิครอนพอมันไม่ได้รุนแรงแล้วปุ๊บเนี่ยก็อาจจะต้องปรับนะคะไปตามลักษณะอาการของโรคนั้นเองนะคะซึ่งการที่จะลดลงมาได้เนี่ย โรคโรคนั้นจะต้องไม่มีภาวะอันตรายมากนะคะมีการรักษาที่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันประชาชนก็ ในขณะนี้เนี่ยเขาก็คาดการณ์กันว่าน่าจะมีภูมิต้านทานมากเพียงพอแล้วก็จะใช้เวลาประมาณสี่เดือนนะคะในการที่จะเริ่มนะคะใช้มาตรการนี้ก็คือเจอแจกจบค่ะ สำหรับมาตรการเจอแจกจบนะคะก็จะทำการตรวจผู้ป่วยที่มีความต้องสงสัยนะคะว่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค หากพบว่าผลการตรวจนั้นเป็นบวกนะคะแพทย์ก็จะพิจารณาทำการจ่ายยารักษาตามอาการแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมดสามสูตรค่ะคุณผู้ชมสูตรแรกนะคะก็คือให้ยาฟาวิพิราเวียนะคะสูตรที่สองค่ะก็จะให้เป็นยาฟ้าทลายโจรแล้วก็สูตรที่สามนะคะก็จะเป็นยารักษาตามอาการเช่นยาลดไข้แก้ไอลดน้ำมูกนะคะอันนี้ก็จะจัดออกเป็นกลุ่มๆเป็นสามสูตรด้วยกันก็คือใครที่แบบ ดูละไม่มีเชื้ออะไรเงี้ยเชื้ออาจจะไม่ได้มากอะไรเงี้ยทานยารักษาพวกยาลดไข้แก้ไออะไรเงี้ยก็จะหายได้ก็จะแจกเป็นชุดนี้แต่ถ้าเกิดใครโอเคมีเชื้อแต่ว่ามันก็อ่ะฟ้าทลายโจรเอาอยู่ก็ให้เป็นฟ้าทลายโจรแต่ถ้าเกิดใครเชื้อเยอะนะคะก็อาจจะให้เป็นยาฟาวิพิราเวียอะไรแบบนี้อันนี้การพิจารณาให้ยาทั้งสามสูตรนี้จะเป็นไปตามการพิจารณาของแพทย์นะคุณผู้ชมไม่ใช่แบบว่าใครจะมาจัดให้เราสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แพทย์จะต้องเป็นคนวินิจฉัยโรคให้กับเราแล้วก็เป็นคนจัดให้นะคะอันนี้ก็นำร่องวันแรกเนาะก็ยังไม่มี feedback ออกมานะคะคุณผู้ชมว่า ผลของการใช้วิธีการนี้เป็นอย่างไรกันบ้างแต่เชื่อว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในระบบของ ยูเซป ที่เป็นโควิดไปได้เยอะเลยเพราะว่ากลุ่มที่มีอาการน้อยหรือว่าเป็นกลุ่มสีเขียวเนี่ย เข้ามาสู่มาตรการนี้แล้วปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไปเข้าในส่วนของ ยูเซป ค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็ถูกลดลงไปเป็น step แบบนี้นะคะ เอาละค่ะพูดถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า มาดูกันบ้างนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันเป็นอย่างไรทิศทางมันจะมีเพิ่มมากขึ้นจากเดิมไหมอย่างไรเพราะว่าหลัก สองหมื่น ก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดการณ์ไว้แล้วว่ามันต้องมาแตะ สองหมื่น อย่างแน่นอนแต่คราวนี้มันจะไปหลัก ห้าหมื่น ไหมมันจะไปหลัก หนึ่งแสน คนหรือเปล่านะคะด้วยคุณสมบัติคุณสมบัติของการที่ติดเชื้อเร็วนะคะแล้วก็ติดเชื้อไวของโอมิครอนเนี่ยนะคะมันจะทำให้สงกรานต์นี้เนี่ยจะมีโผล่ขึ้นมาเป็นหลักแสนไหมเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กัน ล่าสุดค่ะทางด้านของนายแพทย์เกียรติภูมินะคะวงศ์รจิตค่ะปลัดกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับฉากทัศน์การคาดการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะในการแถลงการรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะบอกว่า เมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเราจะมีการคาดการณ์สถานการณ์ใหม่โดยกลุ่มควบคุมโรคเพื่อให้ทราบว่าโรคโควิด สิบเก้า ของเจ้าเชื้อโอไมครอนเนี่ยนะคะจะมีการดำเนินการอย่างไรในเดือนถัดไป สำหรับในเดือนมีนาคมนี้นะคะทางด้านของนายแพทย์กิติภูมิค่ะบอกว่าคาดว่าโรคค่ะจะเข้าสู่ระดับระนาบแล้วก็ค่อยๆลดลงค่ะเริ่มที่ฉากทัศน์ของผู้ป่วยที่เป็นลักษณะ ผู้ป่วยปอดอักเสบก่อนนะคะผู้ป่วยปอดอักเสบเนี่ยก็จะมีลักษณะอาการที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรอะร้ายแรงนะคะอันนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่า คาดว่า ผู้ป่วยที่มีอาการปอดอักเสบอาการรุนแรงคาดว่าอาจจะมีการปรับขึ้นเล็กน้อยค่ะคุณคุณทางด้านของนายแพทย์กิติภูมิบอกว่ามันน่าจะมีการปรับ ขึ้นบ้างเล็กน้อยอาจอยู่ที่ระดับประมาณพันรายซึ่งก็จะเป็นสัดส่วนตัวเลขที่น้อยกว่าเดลต้าซึ่งตอนนั้นค่ะเราพบผู้ป่วยปอดอักเสบจากเจ้าเชื้อเดลต้าเนี่ยพบมากถึง หกพัน ถึง เจ็ดพัน รายเลยทีเดียวนะคะก็มั่นใจว่าระบบสาธารณสุขเนี่ยจะดูแลได้เพราะว่าโอมิครอนมันไม่ถึงกับแรงมากมันทำให้เกิดอาการปอดอักเสบค่อนข้างน้อยนะคะก็เลยวางไปว่าอาจจะขึ้นมากเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณพันราย ต่อมาค่ะมาดูฉากทัศน์ของผู้ป่วยที่มีการใช้เครื่องช่วยหายใจกันบ้างนะคะ ผู้ที่มีการใช้ท่อช่วยหายใจเนี่ยทางด้านของนายแพทย์เกียรติภูมิบอกว่า หากมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็อาจจะมีการพบสูงขึ้นประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย รายแต่ก็เป็นสัดส่วนตัวเลขที่น้อยกว่าเดลต้าที่ตอนนั้นเนี่ยพอเราเจอกับเดลต้าเนี่ยมันมากถึง หนึ่งพันสามร้อย รายนะคะทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองก็บอกว่าจะพยายามที่จะดูแลผู้ป่วยเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะเพื่อลดการเสียชีวิตนั่นเอง ต่อมาค่ะ ฉากทัศน์ที่สามอันนี้เขาให้มาดูฉากทัศน์ของผู้เสียชีวิตกันนะคะ สำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็คาดว่าอาจจะเพิ่มตามนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็จะค่อยๆลดลงคาดว่าอาจจะเฉลี่ยละวันละนะคะเฉลี่ยเขาบอกคาดการเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณวันละห้าสิบรายไม่มากไปกว่านี้นะคะอย่างวันนี้เนี่ยอยู่ที่สี่สิบสามอะไรเงี้ยเขาก็ว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าจะเกินห้าสิบรายนะคะแล้วก็อาจจะมีสัดส่วนตัวเลขที่ค่อยๆลดลงตามอัตราการติดเชื้อการคาดการณ์ผู้ติดเชื้อนั้นก็คาดว่าค่ะ ระยะต่อไปเนี้ยก็อาจจะมีมากขึ้นแต่อัตราการป่วยหนักเสียชีวิตเนี่ยทางด้านของคุณหมอเองทางด้านของนายแพทย์เกียรติภูมิเองนะคะก็บอกว่า อาจจะต้องมีการดูแลให้มันมีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็ไม่ให้เจ็บป่วยมากขึ้นประมาณนี้ ส่วนทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรคเองก็มีการกล่าวประเมินสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของเจ้าเชื้อโอมิครอนนะคะว่าหากเทียบกับสหรัฐอเมริกาและในยุโรปประมาณช่วง หนึ่งถึงสอง เดือน ในขณะที่ประเทศไทย หนึ่งถึงสอง เดือนก็คือ สี่ถึงแปด สัปดาห์ก็จะเหลือประมาณอยู่ที่ สองถึงหก สัปดาห์หลังจากนั้นก็จะเริ่มที่อยู่ในสภาวะที่มันทรงตัวนะคะแล้วก็อาจจะลดลงได้หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาตรการก็ยังคงเข้มนะคะแล้วก็มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นกันมากขึ้น ทางด้านของนายแพทย์โอภาสค่ะบอกว่าอย่างไรก็ตามสายพันธุ์โอมิครอน บี เอ จุดสอง ที่มีการกลายพันธุ์มาจาก บี เอ จุดหนึ่ง นั้นนะคะในข้อมูลที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าแม้มันจะกลายพันธุ์แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงเท่ากับเชื้อเดลต้าค่ะหากมีการเปรียบเทียบกับทางด้านของสหรัฐและก็ยุโรปนะคะจากที่มีการติดกันเป็นล้านรายแล้วก็เป็นแสนรายจากนั้นก็จะค่อยๆลดลง ของไทยตอนนี้ป่วยขึ้นมามาค่ะมากขึ้นสองสัปดาห์ก็อาจจะเหลืออีกสักประมาณ สองถึงหก สัปดาห์หากเทียบกันก็ถือว่าเราเนี่ยไวกว่านะคะเราอาจจะไปถึงจุดพีคที่มันไวกว่าทางฝั่งของสหรัฐยุโรปนะคะ ก็พอถึงจุดพีคปุ๊บเนี่ยเราก็จะค่อยๆนะคะลดลงลดลงนะคะก็จะค่อยๆแต่ว่าอาจจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปหากพิจารณาแล้วค่ะตั้งเดือนตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปการติดเชื้อในไทยจะเริ่มทรงตัวนะคะก็คือเนี่ยเดือนเนี้ยนะคะทางด้านนายแพทย์โอภาสบอกว่าเดือนนี้เนี่ยเราจะอยู่ในจะเริ่มเข้าสู่ภาวะทรงตัวแล้วก็จะค่อยๆลดลงค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันจะทรงๆอย่างที่ทางด้านของนายแพทย์โอภาสบอกไหมหรือว่าจะลดลงหรือเปล่าอันเนี้ยเขาบอกว่ามันต้องขึ้นอยู่กับมาตรการต่างๆที่จะต้องมีด้วยแล้วก็จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายรวมถึงในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะอืม ก็ เนี่ยนะคะต้องต้องมันก็ต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะคุณผู้ชมว่ามันจะสามารถที่จะควบคุม ให้ตัวเลขเนี่ยมันเป็นระยะทรงๆหรือว่าลดลงได้ตามที่นายแพทย์โอภาสว่าหรือเปล่า คราวนี้ค่ะจากในเรื่องของสามทัศน์ที่มีการรายงานเป็นกราฟไปให้เห็นว่าสัดส่วนตัวเลขเป็นอย่างไรมีการเปรียบเทียบกับเดลต้านะคะซึ่งแน่นอนมันก็ดูสัดส่วนที่ค่อนข้างจะ ลดลงนะคะไม่ไม่ไม่เหมือนกับเดลต้าที่มันแบบมีเยอะมากอย่างเช่นพวกอาการหนักเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้มันก็สามารถ อย่างที่คุณหมอบอกว่ามันต้องขึ้นอยู่กับมาตรการต่างๆด้วยนะคะเขาก็เลยมีการรายงานออกมาเพิ่มเติมว่าตามฉากทัศน์นะคะของผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โอมิครอนรายใหม่เนี่ยมันยังมีมันมีออกเป็นทั้งสองทั้งสามรูปแบบนะคะมันก็จะมีฉากทัศน์ที่ดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเลวร้ายที่สุดเลยหากไม่มีมาตรการเข้ามาควบคุมหรือมีการผ่อนคลายมาตรการแล้วก็มีการลดการแยกตัวเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ในฉากทัศน์ที่มันเลวร้ายที่สุดค่ะคุณผู้ชมอาจจะพบการติดเชื้อสูงสุดนะคะในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยได้ถึงแสนรายเลยทีเดียวฉะนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่า เราควรที่ยังจะต้องมีมาตรการอยู่นะคะแล้วก็ควรจะผ่อนคลายในระดับหนึ่งที่ ที่ที่ไม่ หย่อนยานจนเกินไปนะคะแล้วก็จะต้อง มีการแยกกักตัวอยู่นะคะเพราะถ้าเกิดเราไม่มีเลยนะคะเราหย่อนยานจนเกินไปเมษายนนะคะเดือนหน้าเนี่ยนะคะนี่มันเดือนมีนาคมแล้วนะคุณผู้ชมเมษาเราก็อาจจะได้เห็นตัวกราฟแสดงยอดผู้ป่วยโควิดรายใหม่อยู่ที่หลักแสนก็ได้ถ้าว่ามาตรการนั้นมันควบคุมไม่ดีพอหรือว่าหย่อนยานจนเกินไป และอีกอันนึงค่ะแต่ถ้าเกิดหากมีมาตรการนะคะแล้วก็ประชาชนนั้นให้ความร่วมมืออาจจะพบผู้ป่วยติดเชื้อในช่วงเดือนเมษายนนะคะสักประมาณช่วงกลางๆเมษายนเนี่ยอาจจะอยู่ที่อาจจะควบคุมได้นะอาจจะมาอยู่ที่ระดับสักประมาณ ห้าหมื่น คนก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่คราวนี้หากนะคะเราเข้าสู่อีกรูปแบบหนึ่งล่ะเป็นรูปแบบที่เข้มข้นเลยนะคะมีมาตรการควบคุมโรคอย่างสูงสุดเนี่ยก็คาดว่าในช่วงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกลางๆเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงเมษาเนี่ย เราก็อาจจะคงที่ที่ยอดผู้ป่วยหลักประมาณไม่เกิน สองหมื่นเจ็ดพัน ก็ได้อะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่า มาตรการเป็นอย่างไรประชาชนให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนมันจะเป็นตัวชี้วัดค่ะส่งผลไปถึงจำนวนตัวเลขของผู้ป่วยรายใหม่แต่ละวันแต่ละสัปดาห์แล้วก็แต่ละเดือนด้วยนะคะ ดังนั้นก็ต้องรอดูนะคะว่าจากนี้จะมีมาตรการอะไรเข้ามาเพิ่มเติมไหมแม้ว่าอาการของโรคมันจะไม่ได้รุนแรงแต่ถ้าติดแล้ว นะคะก็ไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนก็ต้องระวังในเรื่องของภาวะลองโควิดกันด้วยนะคะที่ไม่นานมานี้ก็มีกระแสข่าวกันว่ามีอาการเป็นคือหายละจากโควิดนะคะแต่ มีการเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้นหรือว่าบางคนอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยจากภาวะลองโควิดอะไรเป็นแบบนี้นะคะฉะนั้นไม่ติดเป็นการดีที่สุดนะคะแล้วก็ให้ความร่วมมือนะคะที่ผ่านมาเราทำอย่างไรมาแล้วมันดีอยู่แล้วก็คงให้ทำอย่างนั้นต่อไปก็จะเป็นการดีที่สุดนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่หยิบยกนำมาฝากกันจากนี้ฝากกันด้วยนะคะทุกคนให้ความร่วมมือกัน ป้องกันตนเองนะคะแล้วก็จะได้เรียกว่าไม่ทำให้คนรอบข้างเนี่ยเกิดความเสี่ยงด้วยนะคะกาดอย่าตกสวมหน้ากากอนามัยสม่ำเสมอล้างมือบ่อยๆการล้างมือบ่อยๆจะช่วยได้สังเกตว่าที่ผ่านมาเคยมีการนำเสนอไปแล้วว่า คนที่ติดเชื้อ โควิดเนี่ยมาจากการสัมผัสเยอะมากกว่าลอยตามอากาศนะคะงั้นฝากเอาไว้ด้วยวันนี้เวลาในรายการหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โปรเด็ด สามจุดสาม ดีลสุดปัง เม็ดมะม่วงทอดเกรด เอ เม็ดใหญ่จัมโบ้พิเศษเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขนาด ห้าร้อย กรัม ปกติห่อละ สองร้อยสามสิบเก้า บาท เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง ห้า มีนาคมศกนี้เท่านั้น